ซึ่งจะได้เปรียบเรื่องของกำลังนะ พละกำลังก็จะดีกว่า สีเขียวยิงลูกนี้ โอ้โห หลอนอีกแล้ว หลอนอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้อาบน้ำมา 3 วันแล้วนะ หลอนอีกแล้วนะฮะ
ไม่ได้เข้าบ้านมา 3 วันแล้วนะฮะ
เนื่องจากไม่ได้เข้าบ้านใช่ไหม หรือไม่ได้อาบน้ำมา 3 วันนะฮะ สักพักนะ หลังจากเกมจบเขาก็จะไปโพสต์ต่อนะฮะ <laughs> ป๋าจอได้บอลลูกนี้ ป๋าจอทำไง ป๋าจอ โอ้ย โอ้โห ป๋าจอ ป๋าจอได้ไง ป๋าจอทำไง ป๋าจอได้บอลไหม ป๋าจอยังไม่ได้ ยังไม่ถึง มาจ่ายออกไปด้านขวา จ่ายเข้าด้านตรงกลาง ยังไม่ผ่านกองหลัง เอา ยังคลุกคลิกนัวเนียกันอยู่ เอา บันเทิงจิ้มออกมา ยังไม่เพิ่มเป็นเบอร์ 34 34 ได้บอล โยนเข้าไปยังติดผู้รักษาประตูเซฟ อ้าว ป๋าจอมาแล้ว ป๋าจอยิงลูกนี้ โอ้โห แม่ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆ นะ เกือบทำประตูที่ 2 ให้กับตัวเองนะวันนี้ ป๋าจอนะ โอกาสนี้เหลือเฟือเลยนะ แต่ว่าได้ยิง <laughs> ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะ เอา ฝั่งสีส้มก็ยังนำอยู่ 4 ประตูต่อ 2 นะฮะ ก็จะได้ตั้งเตะจากหน้าประตูขึ้นมา โยนขึ้นมา เอา รับไม่ได้ รับไม่ติดมือ เอา แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอา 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 ครึ่งแล้ว ครึ่งแล้ว เอา ครึ่งแล้ว โอ้โห พลิ้วจริง จ่ายมา เอา เอา วืด วืด โอ้โห ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเหนียวเหมือนกันนะ ปัดออกไปได้นิดเดียวเองนะ ยิงลูกนี้ โอ้โห เข้าข้างนะ โอ้โห ยังไม่ได้นะ ประตูที่ 5 ยังไม่มานะ โอ้ บุกหนักเลยทีเดียวนะ ทาง Swing Arm นี่บุกหนักเลยทีเดียว จ่ายมา ไม่รู้กันนะ เสียบอลไป อ้าว กลับมาที่ 39 เบอร์ 39 ขึงอยู่ จ่ายออกไปให้ 38 38 ยังล็อกอยู่ ได้ทุ่มมาให้เบอร์ 39 39 ทำไง โยนไปแล้ว กะว่าจะหลอกหน่อย ติดทางช่องส่องผีอยู่นะ ช่องส่องผี อ้าว ช่องส่องผี จ่ายมา นี่ ไปขายดากพัทยามานะฮะ โอ้โห ดากก็จะกว้างๆหน่อยนะฮะ ยังถูกปฏิเสธนะ ยังถูกปฏิเสธด้วยกองหลังนะ เบอร์ 34 ปฏิเสธนะ ปฏิเสธลูกที่ 5 ของ Swing Arm นะ Swing Arm ก็จะได้ลูกเตะมุมนะ จะโยนเข้ามา หรือว่าจะเล่นสั้นๆ นะ ฟุตบอลมันรั่วไปแล้วลูกหนึ่งนะฮะ กองหลังสั่งแล้วนะ สั่งแล้วนะ จ่ายมาลูกนี้ อ้าว เป็นบอลของสีเขียว บวย บวยลูกนี้จ่ายมา โอ้โห มาแล้ว ประตูที่ 5 ของฝั่ง Swing Arm นะ สุดท้ายเขาก็ทำได้นะ เบอร์ 12 เป็นผู้ทำประตูที่ 5 ให้กับฝั่ง Swing Arm นำไม่ไหลก็บาง ออกไปอีกนะ โอ้โห เป็นการประสานงานที่สมูทนะ โอ้โห เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะฮะ ยิงลูกนี้ โอ้โห ออกไปไกลนะ Swing Arm จะได้ตั้งเตะขึ้นมา โยนขึ้นมา เฮ้ย แน่นอนเลยทีเดียว ไม่แค่เซฟดีนะฮะ โอ้โห นี่มึงยิงยังดีเลยนะ โอ้โห นี่น่าซื้อตัวไปเลยนะ มีดีหลายอย่างนะฮะ มีดีหลายอย่างเลยนะ ประตูคนนี้นะ สุดยอดเลยนะฮะ เซฟก็ดีนะฮะ ยิงก็ดีนะ ให้หวยแม่งยังแม่นอีกนะฮะ โอ้โห มันบอกว่ามันจะตั้งสำนักใหม่แล้วนะ หลังจากที่สำนักอื่นเขาให้พลาดกันไปหมด มันจะตั้งสำนักใหม่แล้วนะ มาแล้วฝั่งไม่ไหลก็บาง จ่ายออกมา 41 จ่ายขึ้นหน้า กองหน้า อา ลูกนี้ อ้าว ลูกนี้ อ้าว โอ้โห ย ตรงนั้นนี่ค่อนข้างที่จะลื่นนะฮะ โอ้โห นี่หงายปังงังเลยนะฮะ โอ้ ขาชี้ฟ้าเลยลูกนี้ <laughs> จ่ายขึ้นมา อีกแล้วนะฮะ อีกแล้ว ดากนี่ คิดว่าจะมีเพื่อนอยู่ด้านหลังนั้นก็เลยหลอกนะฮะ โอ้โห ผู้รักษาประตูคนนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ นะฮะ นี่ขว้างก็แม่นนะ มาแล้ว มาแล้ว ช่องส่องผีจ่ายมา โอ้โห โอ้ย เมสซี่ฝั่ง Swing Arm ก็มีนะฮะ ยังทำประตูเพิ่มไม่ได้นะ โยนเข้าไปยังไม่ผ่านกองหลัง อ้าว มาลุ้นกันยังไม่ได้ ผู้รักษาประตู เอาขว้างมาที่ต๋อง ต๋องจ่ายไอ้เพื่อน เอาลูกนี้ โอ้โห เกือบหลอนเหมือนกันนะ เกือบหลอนเหมือนกัน 38 ยังได้บอลอยู่ กลับมาให้ 39 39 มาให้ 41 41 ออกมาที่ 34 34 ได้บอลล็อกเข้ามายิงลูกนี้ โอ้โห เกือบเป็นประตูนะ โอ้โห เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอเปลี่ยนแล้ว อ้าว ติดน้ำลูกนี้ โอ้โห เป็นอุปสรรคนะ เป็นอุปสรรคในการยิงประตูของต๋องมากเลยนะ โอ้โห
ไปอาบน้ำ กลับไปรีบไปอาบน้ำเลยพี่ตัว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กูละมาม่วนแท้เนาะ ทางข้างเนาะ อ้าว ทางฝั่งสีส้ม
ซูมตอนมันคล้องบอล คล้องบอลใกล้ๆ อะ
ทุ่มเข้ามาให้กับเบอร์ 8 ช่องส่องผีนะ ลูกนี้ยังกระชากไม่ผ่าน <laughs> หลงแล้ว โอ้ย หลงแล้วนะ โอ้ย หลงทีบหลงแดนละบาดนี้นี่ โอ้ย <laughs> โอ้ งงเลย ลูกหลอนกันเลยลูกนี้ โอ้ มาที่ยังติด 35 จ่ายมาต๋อง ต๋องวืด ต๋องล็อกนี้เข้าซ้ายหลุดไปนะ โอ้ย เอา Swing Arm ทุ่มมาเอาทุ่มไม่ดี มาเข้าทางของสีเขียวสีจามาลูกนี้แรงไปหน่อยนะ เอากรรมการเป่าหมดเวลาผลปรากฏว่า Swing Arm FC เอาชนะไม่ไหลก็บางไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 2 นะ
ทีมแพ้ยังไม่หมด ยังไม่หมดเดี๋ยวนะ